จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องวงเวียนหัวใจกลับมาเสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ มันตีสุอกุตูหลัง เมื่อปรึกษาย่อมไม่ต้องการคนพูดพล่าม
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับ เราพาไปดูนาฬิกาข้อมือครับ เป็นของสมเด็จพระจักรพรรดิผู่อีจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน และยังเป็นหนึ่งในนาฬิกาหายากของแบรนด์ปาเต้ฟิลิปนะครับที่มีเพียง แปด เรือนบนโลกนี้อีกด้วย คาดว่าจะมีราคาประมูลสูงถึง สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งร้อย ล้านบาท ในการประมูลที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับ ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ